วันนี้สิ่งต่างๆรอบตัวเราทุกอย่างกำลังทำตามคำสั่งของพระเจ้าไม่ว่าแมลงวันไม่ว่ามดไม่ว่า PM 2.5 ไม่ว่าอะไรก็ตามกำลังทำงานตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างมีวัตถุประสงค์คือให้คำที่พระเจ้าสัญญาเป็นจริงเพราะพระเจ้าโกหกไม่ได้ดังนั้นพอพระเจ้าสัญญาต้องเป็นจริงสัญญาว่าอะไรสัญญาว่านำผลดีมาสู่เราทั้งหลายผู้เป็นบุตรของพระเจ้าผู้ที่รักพระองค์ผมอยากให้เราฟังโดยความเชื่อในพระคำของพระเจ้าให้เราก้าวข้ามความรู้ความเข้าใจก้าวไปสู่ใจของเราที่เชื่อว่าใช่แล้วพระเจ้าของฉันไม่เคยโกหกและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของฉันแน่นอนพระคำของพระเจ้าที่ไม่เคยโกหกบอกว่าทั้งหมดนี้กำลังทำงานเพื่อวัตถุประสงค์เดียวกัน คือเพื่อให้เกิดผลดีในชีวิตของเราผู้ที่รักพระเจ้าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งด้วยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขจากพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์อย่าเก็บความวิตกกังวลเอาไว้ในใจอีกต่อไปนำสิ่งเหล่านั้นมาร้องทูลต่อพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระองค์โดยอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าข้าแต่พระเยซูฉันทุกข์ใจในเรื่องนี้เหลือเกินขอพระเยซูทรงช่วยฉันด้วยฉันขอขอบพระคุณพระองค์ด้วยความเชื่อว่าพระองค์จะทรงฟังฉันและจะทรงคลี่คลายสถานการณ์ของฉันหากคุณอธิษฐานเช่นนี้อย่างจริงใจสันติสุขของพระเจ้าจะเข้ามาคุ้มครองความคิดและจิตใจของคุณไว้ความกังวลจะไม่สามารถทำร้ายความคิดจิตใจของคุณได้อีกต่อไปและพระเจ้าเองจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณและประทานทางออกที่ดีสำหรับคุณสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและใจมนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์แม้วันนี้มองไม่เห็นทางออกไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีใครแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แถมคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเหตุการณ์มันจะคลี่คลายไปได้อย่างไรแต่สำหรับคนเหล่านั้นที่เชื่อวางใจในพระเจ้าพระองค์จัดเตรียมทางออกที่ใครๆคิดไม่ถึงไว้สำหรับเขาแล้วพระเจ้าทรงฤทธานุภาพสูงสุดสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของเขาให้เขาพบทางออกที่สวยงามและสง่างามในเหตุการณ์ที่เขากำลังเผชิญวันนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หาทางออกของชีวิตไม่พบและปรารถนาอยากให้พระเจ้าทรงช่วยคุณพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงรักคุณคุณสามารถร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์ได้แล้วพระองค์จะประทานทางออกที่งดงามให้แก่คุณ
วันนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับท่านนั้นท่านสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ทนมันได้ ทำมันได้โดย พระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังท่าน
เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ไม่ว่าเหตุการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่จะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สักเพียงใดที่จะพบกับทางออกดูเหมือนมันมืดแปดด้านประตูปิด ทุกๆด้านแต่ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้หากพระเจ้ายื่นมือมาช่วยคุณคุณจะพบกับทางออกในสถานการณ์นี้อย่างแน่นอนพระเยซูสัญญาว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านสิ่งสารพัดที่ท่านทูลขอด้วยความเชื่อก็จะได้รับเชิญคุณร้องทูลขอต่อพระเจ้าให้พระองค์เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของคุณแล้วคุณจะพบว่าพระเจ้าทรงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นเพื่อคุณอธิษฐานว่าขอพระเยซูช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในชีวิตของฉันให้ดีขึ้นด้วยเถิดแล้วคุณจะพบความจริงว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้นั้นวันนี้ ผมอยากจะพูดกับคนที่กำลังยืนหยัดท่ามกลางความทุกข์แล้วก็แทบจะยืนไม่ไหว พระเจ้าไม่ได้โกรธคุณ เหตุการณ์นี้พระเจ้ารักคุณและคุณจะพบพระเมตตาของพระเจ้าเชิญมาร้องทูลต่อพระเจ้า พระองค์พร้อมที่จะปฏิบัติต่อคุณอย่างอ่อนโยน ผู้ที่มาหาพระองค์พระองค์ไม่ปฏิเสธเลยไม้อ้อที่ช้ำช้ำใช้การไม่ได้แล้วนะพระองค์ไม่หักแต่พระองค์จะรักษาให้หาย ในสดุดีบทที่88นี้ ข้อที่1ท่ามกลางความทุกข์เหลือเกินที่เขากำลังเกิดขึ้นนี้มีสิ่งหนึ่งทำให้เขาสามารถยืนหยัดท่ามกลางความทุกข์นั้น สดุดีบทที่88ในข้อที่1เป็นเหมือนกับประกายแสงแห่งความหวังท่ามกลางถ้ำที่มืดมิด ท่ามกลางความทุกข์ระทม เขาพบทางออก ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ กลางวันข้าพระองค์ร้องทูล กลางคืนก็อยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ในท่ามกลางความทุกข์ทั้งหมดที่เขากำลังเจอเราไม่ทราบผู้เขียนสดุดี88พบกับความทุกข์อะไรบ้างแต่เขาคงทุกข์หนักมากจริงๆแต่ท่ามกลางความทุกข์นั้นมีประกายแห่งความหวัง พระเจ้าทรงเป็นความหวังของฉัน พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า มีคนหนึ่งถือปืนแล้วคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เรา ถ้าคนนั้นเป็นศัตรูเราเราน่าจะกลัวไอ้ปืนนั้นใช่ไหม แต่สมมุติว่าคนนั้นเป็นพ่อที่รักเราอย่างที่สุดและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ปืนนั้นอย่างมากเป็นนักแม่นปืน เราไม่จำเป็นต้องกลัวปืนนั้นเลยเพราะว่าเรารู้ได้เลยว่าปืนนั้นจะถูกใช้ด้วยวัตถุประสงค์เดียวเพื่อปกป้องเราเท่านั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่น่ากลัวเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ตกอยู่ในมือของซาตานหรือตกในมือของศัตรูแต่มันอยู่ในมือของพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดผู้รักเราอย่างที่สุดผู้ไม่หวงแม้กระทั่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แก่เราแล้วปืนนั้นน่ะมันจะทำร้ายเราได้ไงมันจะมีหน้าที่เดียวคือมีเอาไว้ปกป้องเรา ทำนองเดียวกันวันนี้ปัญหาที่กระหน่ำเข้ามาเครียดเหลือเกินแก้ไงดีไม่ต้องตกใจมันดูน่ากลัวก็จริงแต่อยู่ในการควบคุมของพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ มันจะไม่ทำร้ายเราแต่จะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างแน่นอน
เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆในยามที่ทุกอย่างดูวิกฤตย่ำแย่หาทางออกไม่เจอวิธีที่ดีที่สุดในการเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้คือการแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงครอบครองและควบคุมทุกสิ่งแทนที่จะหาทางออกของชีวิตหรือหาทางแก้ไขสารพัดปัญหาเหล่านี้จงหันมาแสวงหาพระเจ้าก่อนพระองค์ทรงสัญญาว่าผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยจริงใจพระองค์จะดูแลชีวิตของเขาเองเขาจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้แก่เขาอย่างเพียงพอหากคุณลองสารพัดวิธีแล้วปัญหาของคุณไม่คลี่คลายลงสักทีคงไม่ผิดอะไรที่คุณจะลองเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจสักครั้งหยุดแก้ปัญหาแต่หันมาแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจแล้วคุณจะพบว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณอย่างเพียงพอ
การพึ่งพามนุษย์ไม่ช่วยอะไรเลย แต่การอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าจะรับการปลอบประโลม ใน1เปโตรบทที่5ข้อที่7บอกว่าจงละความกังวลทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ให้เราวางทุกสิ่งลงต่อพระเจ้า วิธีจัดการกับปัญหาที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ วางปัญหานั้นไว้กับพระเจ้า ตราบใดที่เรายังหนักใจแสดงว่ามันอยู่ในใจยังไม่วางใจเพราะเลยหนักในใจใช่ไหมดังนั้นถ้าจะให้หายหนักใช่ไหมก็ต้องวางพอวางใจฝากไว้กับพระองค์หมายความว่าอย่างนี้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย คืนนี้ตัดสินใจเลยค่ำคืนวันนี้ ข้าแต่พระเจ้า เป็นอะไรเป็นกันฝากไว้กับพระองค์วางใจข้าพงค์ไม่หนักใจกับมันอีกต่อไปแล้ว
ถ้าท่านทั้งหลายติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานสิ่งที่เราปรารถนาให้แก่เราถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้าและเชื่อฟังทำตามพระคำของพระองค์ติดสนิทหมายถึงเอาใจใส่สนใจจดจ่ออธิษฐานและพึ่งพาพระองค์เสมอในทุกสิ่งในทุกสถานการณ์ของชีวิตให้เราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าเสมอมอบภาระทั้งสิ้นของเราไว้กับพระองค์แล้วตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เราพบเจอตามคำแนะนำในพระคำของพระองค์ให้ค่านิยมแห่งพระคำของพระเจ้ากลายเป็นค่านิยมของเราแล้วเราจะพบว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในคำสัญญาของพระองค์พระองค์จะประทานสิ่งที่เราปรารถนาให้แก่เราจงติดสนิทกับพระคริสต์และทำตามพระคำของพระองค์อย่าเอาใจใส่ในสิ่งที่ตามองเห็นแต่จงเอาใจใส่ในสิ่งที่ตามองไม่เห็นสำหรับคนฝ่ายวิญญาณแล้วเราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็นแต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืนแต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์สิ่งที่มองเห็นหมายถึงสิ่งของในโลกนี้รวมทั้งค่านิยมของโลกนี้แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งของชั่วคราวไม่ยั่งยืนถาวรสิ่งที่มองไม่เห็นหมายถึงสิ่งที่เราจะได้รับหลังจากจากโลกนี้ไปคือบำเหน็จในสวรรค์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้
สำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ผู้ที่เชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกสิ่งในโลกนี้เป็นสิ่งที่เรายืมมาใช้อีกไม่นานเราต้องคืนทั้งหมดเอาอะไรติดตัวไปด้วยไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราจะได้รับหลังจากจากโลกนี้ไปนั้นจะคงอยู่กับเราตลอดชั่วนิรันดร์อย่าให้เราทุ่มเทเพื่อสิ่งของชั่วคราวในโลกนี้แต่ทุ่มเทเพื่อรางวัลยิ่งใหญ่ในสวรรค์ ตอนท้ายนี้ผมอยากพูดถึงความกลัวอย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ก็คืออย่ากลัวท่ามกลางความสิ้นหวัง ในลูกาบทที่8ข้อที่50พระเยซูพูดกับไยรัสว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นเถิดแล้วลูกจะหายดี ลูกสาวของไยรัสไม่สบายเขามาหาพระเยซูให้พระเยซูช่วยปรากฏว่าขณะที่พระเยซูกำลังจะไปช่วยลูกสาวเขามีคนมาบอกไม่ต้องไปรบกวนพระอาจารย์ละ คุณหมดหวังละสิ้นหวังละ ลูกสาวคุณตายแล้วโอ้โห ท่ามกลางความหมดหวังสิ้นหวังพระเยซูพูดกับไยรัสว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้นเถิด แล้วเขาก็เชื่อและในที่สุดลูกเขาก็เป็นขึ้นมาจากความตาย กลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วพระเจ้าตรัสกับอิสราเอลใน อพยพบทที่14ข้อที่13อย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ท่ามกลางปัญหาที่ท่านเจอไม่ว่ามันจะใหญ่โตน่าสะพรึงกลัวสักเพียงไร อย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่ แล้วคอยดูความรอดจากพระเจ้า อย่ากลัวเลย สงบใจไว้แล้วสังเกตดูว่าพระเจ้าจะทำอะไรในเหตุการณ์นี้ ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ซึ่งมาจากพระเจ้าผู้ที่ท่านไว้วางใจพระองค์ทรงเป็นโล่ของท่านพระองค์จะปกป้องท่านพระองค์จะจูงมือท่านนำท่านไปอย่างปลอดภัยและกองทัพอันเกรียงไกรของฟาโรห์ไม่สามารถทำอันตรายอิสราเอลได้ฉันใดสารพัดปัญหาที่กำลังกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของท่านก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ฉันนั้น กองทัพอันเกรียงไกรของฟาโรห์จมน้ำตายในทะเลแดงทั้งหมด